สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆที่จังหวัดนครนายกนะครับ เมืองในฝันใกล้กรุงภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติปราศจากมลพิษ คือคำขวัญประจำจังหวัดนครนายกนะครับ จังหวัดนครนายกเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก อากาศดี แหล่งท่องเที่ยวมากมายที่ให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัส ชื่นชมความงดงามของธรรมชาตินะครับ ยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลที่จังหวัดนครนายก ที่นักท่องเที่ยวนิยมและชื่นชมความงดงามของธรรมชาติ จะต้องแวะเวียนมาเที่ยวกันเป็นประจำนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมความงดงามของที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านข้างติดลำธารขนาดใหญ่ ก้อนหินสวยนะครับ ความยาวของลำธารจากด้านข้างไปด้านหลัง ความยาวประมาณ สามร้อยกว่าเมตรเลยนะครับ เป็นลำธารขนาดใหญ่ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เนื้อที่ แปด ไร่ เจ็ด ตารางวา ด้านหน้ากว้างร้อยกว่าเมตร ด้านข้างความยาวลึกร้อยกว่าเมตร ส่วนด้านข้างด้านหลังติดลำธาร ล้อมเลยนะครับ สวยงามมากครับแปลงนี้ ในที่ดินยังมีบ้านอีกหนึ่งหลังสไตล์รีสอร์ทและยังมีแท้งน้ำขนาดใหญ่อีกด้วยนะครับ ในที่ดินยังมีต้นไม้อีกหลายชนิดนะครับ ไม้สักทองอายุ สี่สิบ ปีจำนวน สี่สิบ กว่าต้น ต้นใหญ่มากเลยนะครับ มีต้นยางนาขนาดใหญ่อายุเป็นร้อยปีอีกหลายต้น มีไม้ผลอีกหลายชนิด มะยงชิด มังคุด และทุเรียน ทุเรียนเพิ่งจะปลูกนะครับ ส่วนผลไม้อื่นให้ผลผลิตแล้วนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นที่ดินราบเรียบนะครับ เหมาะสำหรับทำรีสอร์ท บ้านสวน ลานกางเต็นท์ เหมาะมากเลยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ในย่านรีสอร์ท สวนผลไม้อีกมากมายเลยนะครับ ที่ดินที่ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นแผ่นดินทองเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ดินค่อนข้างแพง หายาก ธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ขณะที่ถ่ายทำเสียงนกร้องไพเราะมากเลยนะครับ นี่คือเสียงนกตามธรรมชาตินะครับ ที่ได้ถ่ายทำ ถ่ายทำเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับท่านใดที่ต้องการอยากมีบ้านสวน รีสอร์ท ลานกางเต็นท์อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ลำธารล้อมรอบ แปลงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลเพียง สาม กิโลเมตร อยู่ใกล้อุทยานวังตะไคร้เพียงกิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับแยกถนนหลักสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์สี่เก้า เพียง แปดร้อย เมตร ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามศูนย์สี่เก้า คือถนนสี่เลนที่วิ่งไปเขื่อนขุนด่านปราการชลนั่นเองนะครับอยู่ใกล้วัดพามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงเพียง สิบสี่ กิโลเมตร ใกล้ตลาดเมืองนครนายกเพียง สิบแปด กิโลเมตร อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่ง เช่น น้ำตกสาลิกา น้ำตกนางรอง น้ำตกลานลัก อุทยานวังตะไคร้และเขื่อนขุนด่านปราการชลอีกด้วยนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่ง อุทยานพระพิฆเนศ วัดวาอารามที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์ เช่น วัดพรามณี หรือหลวงพ่อปากแดง ไปสักการะบูชากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต และยังขอโชคลาภได้อีกด้วยนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียงสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ